สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบมาเจอกับยายนวลอีกมื้อหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ คงจะสบายดีกันทุกๆท่านอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ยายนวลก็จะมีแนวทางความฝันของน้องแกงส้มเนาะค่ะ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ กะมีเอฟซีบางท่านเนาะค่ะ เพิ่นจำได้เนาะค่ะ ว่าน้องแกงส้มฝันในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาเนาะค่ะ 2567 เนาะค่ะ ซึ่งงวดนั้นน้องแกงส้มก็ได้ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถของแม่เนาะค่ะ ซึ่งทะเบียนรถก็ได้แก่ 2212 แล้วก็เกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็ 112 เนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวโยงกัน เลขกะจัดได้อยู่ที่เนาะค่ะ 221 เนาะค่ะ 122 เนาะค่ะพี่น้อง 212 เนาะค่ะ ที่ยายนวลจัดให้ในงวดนั้นค่ะ ยายนวลก็จะโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่คืองวดของวันที่ 16 ตุลาเนาะค่ะ ซึ่งก็บ่ได้ออกตรงงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม เว้นงวดเดียวเนาะค่ะ มาออกในงวดวันที่ 16 เนาะค่ะ 16 พฤศจิกายน 2567 เนาะค่ะ ซึ่งเอฟซีเพิ่นก็จำได้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยอยากให้ยายนวลนี่ค่ะ มาติดตามแนวทางความฝันของน้องแกงส้มให้แน่เนาะค่ะ เพิ่นว่าฝันแม่นอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าออกบ่ตรงงวดเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน่าเสียดายเนาะค่ะ ค่ะ มางวดนี้ยายนวลก็ได้สอบถามเนาะค่ะ น้องแกงส้มแล้วว่า น้องแกงส้มได้ฝันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชม หรือเอฟซีเนาะค่ะ ที่ยายนวลได้หยิบยกเนาะค่ะ งวดเก่าเอามาเว้า กะบ่แม่นว่าเอามาอวดมาอ้างอีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม เอฟซีบางท่านเนาะค่ะ เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามา ยายนวลก็เลยหยิบยกขึ้นมา พอเรียกน้ำย่อยจักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชม มาเข้าสู่ความฝันของน้องแกงส้มกันเนาะค่ะ น้องแกงส้มก็ได้มอบหมายให้แม่เนาะค่ะ นำมาเว้าเองเลยเด้อแม่ ว่าซั่น เพิ่นก็อยากอายเนาะค่ะ บ่ค่อยกล้าเว้าปานใดเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้ยายนวลเล่าให้ฟังก็ได้ เพราะว่าน้องก็ได้เว้าให้ยายนวลฟังแล้วเนาะค่ะ น้องแกงส้มเนาะค่ะ ก็ได้ฝันว่าเนาะค่ะ มีมดไต่อยู่ตามกำแพงเนาะค่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็ได้ไต่เข้าในห้องนอนของน้องส้มเนาะค่ะ ซึ่งน้องส้มก็ได้นอนอยู่กับลูกสาวเนาะค่ะ ซึ่งก็เป็นหลานของยายนวลนี่แหละค่ะ ก็ได้ชื่อว่าน้องไอรินเนาะค่ะ น้องไอรินก็นอนอยู่ข้างแม่เนาะค่ะ น้องแกงส้มมองไปเนาะค่ะ เห็นมดขึ้นเนาะค่ะ ขึ้นหมอนเต็มอยู่ว่าซั่น จากนั้นยังบ่แล้วมองไปเบิ่งหน้าลูกสาวเนาะค่ะ มดเนาะค่ะ มดแดงไต่เต็มหน้าน้องไอรินอยู่เนาะค่ะ น้องแกงส้มก็ตกใจเนาะค่ะ จนอุทานออกมาว่า มดมาอีกแล้ว มดมาอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม จากนั้นเนาะค่ะ น้องแกงส้มก็ได้เอามือลูบเนาะค่ะ ลูบหน้าลูกสาวเนาะค่ะ ลูบมดปัดมดออกเนาะค่ะ แล้วก็เอามือเนาะค่ะ ขยี้มดให้ตายเนาะค่ะพี่น้อง จากนั้นน้องแกงส้มก็ได้จับลูกสาวเนาะค่ะ กะว่าจะอุ้มขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตะแคงเนาะค่ะ เพราะว่ามดอยู่ใต้หมอนก็มีเนาะค่ะท่านผู้ชม พอจับลูกสาวเนาะค่ะ กะว่าจะเอาลุกขึ้นเนาะค่ะ กะพอดีเห็นเนาะค่ะ ขี้หูของลูกสาวว่าซั่นว่า แม่เป็นคือขี้หูแห้งนี่ล่ะว่าซั่น ฉันก็ว่าจะเอาแหนบมา น้องแกงส้มว่าจะใส่เนาะค่ะ แหนบมาหยิบออก แต่ว่าบ่ทันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าขี้หูนั่นเป็นขี้หูแห้งๆ ว่าซั่น บ่เปียกเด้แม่ ว่าซั่นว่า ก็เลยได้ไหลออกเนาะค่ะ จากหูลูกสาวเนาะค่ะ น้องแกงส้มก็เลยมองไปเห็นกระปุกเนาะค่ะ หรือคล้ายๆกับกระป๋องว่าซั่นว่า มีทั้งเงินทั้งกุญแจอยู่ในหั้นว่าซั่นว่า เอามาลองเนาะค่ะ เอามาลองขี้หูของน้องไอรินเนาะค่ะ จนได้ เพิ่นว่าลงได้ไปในกระป๋องนั้นเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ น้องเพิ่นกะสะดุ้งตื่นเนาะค่ะ เพิ่นกะว่าเพิ่นฝันแปลกๆเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวลูกสาวเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวน้องไอริน เพราะว่าเพิ่นกะเคยฝันเนาะค่ะ ฝันแบบนี้เนาะค่ะ น้องแกงส้มว่าเคยออก พ.ศ. เนาะค่ะ หรือว่าออกวันที่เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าฝันแบบนี้ ยายนวลคิดว่าเลขจะอยู่ที่ตัวของน้องไอรินเนาะค่ะ พี่น้องว่าคือยายนวลบ่ เช่นงวดวันที่ 1 ตุลา พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ น้องแกงส้มก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่า งวดนั้นหนูก็ฝันว่า ฝันเห็นลูกสาวคือน้องไอรินนี่แหละค่ะ เลขก็ได้ออก 665 เนาะค่ะท่านผู้ชม น้องก็เลยว่า แม่ ว่าซั่นว่า หรือว่าเลข 65 หรือ 59 จะกลับมา เพราะว่างวดนั้นออกเทิง 65 เทิง 59 เนาะค่ะ เพราะว่าน้องแกงส้มก็ได้อุทานออกมาว่า มดมาอีกแล้ว มดมาอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยแปลไปเนาะค่ะท่านผู้ชม กะบ่รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะ ยายนวลกะจะมาสรุปเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ที่เกี่ยวกับน้องไอรินเนาะค่ะ ว่าน้องไอรินเกิดวันที่เท่าใดเนาะค่ะ เดือนใดหรือ พ.ศ. ใดเนาะค่ะ อายุเท่าใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้องไอรินเนาะค่ะ เกิดวันที่ 2 เนาะค่ะ วันที่ 2 เดือนธันวาคมเนาะค่ะ พ.ศ.
56 เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าถึงวันที่ 2 ธันวามื้อใดเนาะค่ะ น้องไอรินก็จะครบ 11 ขวบค่ะ ณ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 10 ขวบเนาะค่ะท่านผู้ชม 10 ขวบและ 11 เดือนกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม 11 เดือนกว่าๆ เนาะค่ะ 10 ปีย่าง 11 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา ยายนวลก็จะสรุปเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ว่าจะเป็นไปได้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ยายนวลคิดว่าถ้าจะเป็นไปได้ก็จะจัดอยู่ที่เนาะค่ะ วันที่เนาะค่ะ วันที่ 2 ก็ได้แก่ 02 เนาะค่ะ 0220 เนาะค่ะ แล้วก็เดือนเกิดเนาะค่ะ เกิดเดือน 12 เนาะค่ะ ได้แก่ 1221 เนาะค่ะ ออกแล้วออกอีกก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็จะจัดอยู่ที่ พ.ศ. เนาะค่ะ พ.ศ. 56 เนาะค่ะ ก็จัด 5665 เนาะค่ะท่านผู้ชม หรือจะกันไว้อยู่ที่เนาะค่ะ 5995 นำก็ได้เด้อค่ะ เนาะค่ะ แล้วก็เนาะค่ะ จะเป็นอายุของน้องไอรินเนาะค่ะ ก็ได้แก่ 1001 เนาะค่ะ หรือ 11 เนาะค่ะ กันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะบ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้กะเป็นเพียงแนวทางความฝันเนาะค่ะ ของน้องแกงส้มเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้มาแบ่งปันเนาะค่ะ เอฟซีเพิ่นก็ขอมาเนาะค่ะ ส่วนงวดวันที่เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน น้องแกงส้มก็ได้ฝันอยู่เด้ค่ะ แต่ยายนวลบ่ได้ถามลูกสาวเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ฝันว่าเห็น อันนี้คือเว้าความเก่าเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ได้นำมาเล่าให้กันฟังก็ปรากฏว่าออกดีดีเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามาเว้าแล้วจักจะเป็นในรูปแบบใดเนาะค่ะ งวดนั้นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นน้องสาวคนที่ทำงานนำกันแม่ๆ หนูก็เลยไปถามว่าน้องเกิด พ.ศ. ใด น้องเกิด พ.ศ. 23 พี่น้อง ออกเลขก็ออก 32 ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็แม่ก็บ่ได้ถามลูกสาวเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันหน่อยๆ เพิ่นก็เลยบ่ได้เว้าให้ฟัง ฝันแค่นั้นละแม่ ว่าซั่นว่า งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันว่าเนาะค่ะ เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอายุก็ได้ 37 ย่าง 38 เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ เป็นนำดวงเนาะค่ะ เป็นนำดวงนำวาสนาแท้ๆ เลยเนาะค่ะ คันบ่ได้เว้าให้กันฟังก็ปรากฏว่าออกดีๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้ยายนวลก็ขอให้เนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีหมานเนาะค่ะ ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยายนวลก็สรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านเนาะค่ะ มีความสุขเนาะค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะค่ะ ในงวดประจำวันที่เนาะค่ะ 1 ธันวา 2567 ทุกๆ ท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม ยายนวลก็สิขอลาไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ